สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอันนี้รังผึ้งนะครับ เป็นรังอ่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า <laughs> อันนี้เป็นอาชีพของพวกเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ หารังผึ้งหาน้ำผึ้งนะครับ คือพวกเราหาตีกันมาตั้งแต่นู่นนะรุ่นปู่ย่าตายาย รุ่นตารุ่นยายนะครับ สอนลูกสอนหลานมานะครับ ก็คือวิธีหารังผึ้งหลวงนะครับ ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่กำแพงป่ายังไม่แตกนะครับกำแพงเพชรนะครับ ก็หาเป็นอาชีพกันมาสืบสานกันมาจนจะหมดรุ่นแล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆก็เหลือน้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นรังอ่อนนะครับรังอ่อนผึ้งหลวงนะครับผม แต่ถ้าเป็นรังแก่ๆว่าผมก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่ค่อยตัดมานะครับ แต่ถ้าเป็นรังอ่อนๆอย่างเงี้ยมันขายได้นะท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยต้องเอามานะครับ ก็เป็นอาชีพนี่แหละนะครับ คือไม่ได้ทำไร่ทำนาอะไรนะครับ อันนี้ต้องบอกกันตามตรงนะครับ คืออาชีพหาผึ้งอย่างเดียวนะครับ ในกลุ่มผมบางท่านเลยนะครับผมหาผึ้งเป็นอาชีพ บางท่านก็ทำอย่างอื่น ผู้หญิงก็ยังตีเป็นนะครับ พวกน้าน้าสาว พวกน้าป้าๆอะไรเงี้ยนะครับผม ผึ้งเนี่ยนะครับ ผึ้งหลวงต่ำๆนะครับ ไม่ปีนสูงนะครับ ก็จากการดูตัวอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยทำคลิปบอกไว้นะครับ มาหลายปีนะครับทำคลิปเรื่องการหาผึ้งหารังผึ้งหลวง การดูตัวผึ้งงาน
เดี๋ยวถุงเล็กก่อนเดี๋ยวพลอยเอาอันเล็กก่อน
เพื่อตามหารังผึ้งหลวงนะครับก็บอกวิธีไว้หมดนะครับรวมถึงการทำคบการตอกทอยการเข้าหาผึ้ง
อันเล็กเอาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอันใหญ่โอ้แล้วเข้ามันกินแล้ว
การช่วยเหลือคนเวลาโดนผึ้งต่อยอะไรเงี้ย บอกไว้หมดนะครับผม
พอแล้วโบกินเยอะ
ก็มีทั้งในช่องทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ชื่อเดียวกับเพจนะครับผม พรานมังกร ลองพิมพ์ไปนะครับ
ไปคุยเรื่องนึงมากเลย
คลิปบอกการหาผึ้งสอนการหาผึ้งเนี่ยตก 2,000 กว่าคลิปนะครับคือเยอะแยะมากมายนะครับ
เท่าคนแก่ออกมา
ถ้าใครดูใส่ใจนะถ้าตีไม่เป็น
ตัดครึ่งไปเลยได้ไหมเจ๊
<laughs> นี่ไม่ไหวนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีน้องๆ
เพราะสุดท้ายเราก็ต้องไม่ใส่กล่องใหญ่อยู่ดีอะ
ก็ไปดูกันเยอะนะครับผม
เราก็ตัดไป
แล้วก็เป็นอาชีพเสริมไปนะครับ แต่พวกผมมันหากันแบบเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับตั้งแต่
โอ้โห จะกินอะไร
ไหนแต่ไรมานะครับผม เรื่องน้ำผึ้งไม่ต้องกลัวนะครับผม ถ้าจากที่ผมไปเนี่ยนะครับ รับประกันนะครับ 100% หรือ 99% ว่างั้นเถอะนะครับ เพราะว่ามันจะเหลวไปตามฤดูกาลของมัน น้ำผึ้งไม่ใช่ว่าจะเหนียวข้นอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม มันจะเหลวไปตามฤดูนะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละหน้านะครับผม น้ำผึ้งก็ถ้าหนืดๆสุดๆเลยก็นู่นนะช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาช่วงเดือน4เดือน5นะครับอันนั้นมัน
ดูน้ำกลางนี้ไม่ได้
ความชื้นมันจะน้อยมันก็เลยข้นนะครับผม
หาเต็มร้าน
แต่เวลาฝนลงแล้วเนี่ยมันก็ไปอีก
วันสองวันเนี่ย เดินป่าเห็นดอกหญ้า
ฤดูนึงนะครับ ซึ่งเป็นวัชพืชต่างๆที่มันได้ฝนใหม่
ทีนี้สามรังไม่มีอะไรเลย
ดอกหญ้าอะไรต่างๆ แล้วก็รวมทั้งพืชไร่ดอกไม้ใหญ่บางชนิดที่มันได้น้ำฝนแล้วมันก็จะเหลวนะครับ มันก็เหลวไปตามฤดูของมันนะครับผม ทีเนี้ย1 ปีนะครับน้ำผึ้งมันก็แตกต่างกันไปนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมที่ท่านที่หรือว่าลูกค้าผมประจำเนี่ยที่เขากินประจำเนี่ยนะครับ
ไม่ได้พี่ต้องทางนี้ ทางนี้ดีกว่าวันนั้นยังไปแซะหน่อไม้ป่ามาก็ ต้มกิน
เขาจะรู้เลยนะครับว่าน้ำผึ้งในแต่ละหน้าเนี่ยมันต่างกันนะครับ มันจะอร่อยต่างกันนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเรากินเดือน5เราไม่ได้เดือนนี้ กินเดือนนี้เราไม่ได้เป็นไปได้หน้าหนาวนะครับ คือหน้าหนาวก็จะเป็นเครือเถาวัลย์ออกเยอะแยะมากมายอีกเหมือนกันนะครับ คือมันแต่ละหน้าเนี่ยมันต่างกันนะครับ อันนี้ก็อธิบายให้กับท่านที่คอยดูเรื่องธรรมชาติของผมนะครับ เพราะว่าอาชีพของผมมันคือหาผึ้งนะครับ
โอ้ยต้องมุงฝ้าก่อน
หาน้ำผึ้งขายอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ที่เพจหญิงพลอยนะครับผมพิมพ์ไปเลยหญิงพลอยตีผึ้งจะเจอลูกสาวผมนะเพจนะครับใส่เสื้อเหลืองๆนะครับมีผู้ติดตามหมื่นกว่าคนนะครับมีคลิปวิดีโอมีผมอยู่ในนั้นด้วยในคลิปอะไรเงี้ยนะก็สั่งจองไว้นะครับผมน้ำผึ้งนะครับติดต่อที่ลูกสาวผมได้ทั้งตัวอ่อนเกสรผึ้งอะไรเงี้ยต้องสั่งไว้นะครับผมขอบคุณอีกครั้ง สำหรับการชมคลิปนะครับ สวัสดีครับผม